ฮะเพลงอะไรเนี่ย โอ้โห นึกว่าเราอยู่ในยุค แดงไปเล่นะเนี่ย โอ้หลงรักเลยเนี่ยเพลงเนี้ย สุดยอดแล้ว กดมาได้ยังไงเนี่ย แต่ร้องไงเนี่ย ลำพึงลำพันฝัน ลา แบบนี้ป่ะจะที่รักร้องแบบนี้ป่ะครับ ลากเงยไฟหายังจำตีตาชวนปื้ม ฉันลืมไม่ลงเป็นรอยพิศวาส
รำพึงรำพันฝันรัก รักเอ่ยไฟหา ยังจำติดตาชวนปลื้มฉันลืมไม่ลง เป็นรอยพิศวาสปักใจมันคง ฝังใจพะวงหลงรอคอย
อาวรณ์ใจ ควรหวนคิดคิดจนพำเพอพาใจ ละเมอมองมนคิดจนเลื่อนลอยยามนอนถอดสะอื้นตื่นตาแลคอยคิด จนดาวลอยคอยเมฆา
ฝั น กอดใจชม พี่ร่มรื่นพี่ชื่นตื่นภาวะ จนใจ ไม่มีใครเมตตา เพียงนิทรา นิจานึกว่าสุขเอ่ย
บางคืนมองจันทร์หันษา นิจาอกฉันบางคืนขาดจันทร์เยือนลา น้ำตาหลั่งเลยลมเอ๋ยผิวยังแผ่วไม่มีแววเลย
ไม่มีแววเลย เหงา
เงา
ใจจริงเอ่ยหลงเช
ใจจริงเอ๋ยหลงเช
ย
ยแต่เงา
แต่เงา
ขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ครั้งแรกที่ร้อง ครั้งแรกที่ได้ยินพระเจ้าค่ะ